และท้ายสุด นางน้อย ก็ได้พบกับสัจธรรม
สวัสดีค่ะ พ้อกันกับจ๊ะโอ๋ ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋จะพามา มาทำการเด็ดใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็บอกเทคนิคน้อยๆ อ่า ที่เด็ดใบมะกรูดโดยบ่ถูกหนามทิ่มค่ะพี่น้อง ค่ะ มารับชมไปกับจ๊ะโอ๋เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ เราทำการเด็ดใบมะกรูดทีละใบค่ะพี่น้อง แล้วก็ดึงตามแนวของใบมะกรูดเลยนะคะ บ่ต้องดึงสวนทางค่ะพี่น้อง ถ้าดึงสวนทางน่ะก็ถูกหนามตำแน่นอนค่ะพี่น้องคะ อ่า นี่ค่ะ เราจะเริ่มดึงเด็ดนี่ทีละใบนะคะพี่น้อง เด็ดไปตามแนวทางของมันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดทีละใบละใบนะคะ ถ้าเด็ดสวนทางสวนกับหนามพอดีค่ะพี่น้อง ตำแน่นะคะ นี่ค่ะ เทคนิคเราง่ายๆ วิธีง่ายๆนะคะ เด็ดไปทีละใบละใบค่ะพี่น้อง เราก็คอยเด็ดขึ้นไปตามลำดับของใบนะคะพี่น้อง ทีละใบละใบนะคะ จะบ่โดนหนามทิ่มค่ะ วิธีหนึ่งค่ะพี่น้อง คือเด็ดใบมะกรูดอย่างมีสติค่ะพี่น้อง สตินี่คือว่าอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดค่ะพี่น้อง ถ้าใจลอยโดนหนามแท้แน่นอนค่ะ เผลอบัดใดก็ถูกหนามตำเอาตำเอานะคะพี่น้อง แผลเต็มมือค่ะพี่น้อง <laughs> นี่นะคะ เด็ดจนหมดกองนี่ค่ะพี่น้อง ในมือนี้นะคะ ค่ะ มาซอยจ๊ะโอ๋เด็ดใบมะกรูดนำกันค่ะการเด็ดใบมะกรูดนะคะ ก็จะเป็นการตรวจสอบเลือกใบ อ่า ไปในโตค่ะพี่น้อง อ่า ใบใดบ่งามนะคะ ใบใดมีจุดนะคะ เราก็จะบ่เอาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ทำการเลือกเอาใบที่มัน อ่า สวยๆนะคะพี่น้อง อ่า เพื่อส่งตลาดแม่ค้านะคะ อ่า ช่วงนี้ใบมะกรูดก็ราคาดีอยู่ค่ะพี่น้อง
และสร้าง
ค่ะหมดกองนี้ที่จ๊ะโอ๋นั่งเฮ็ดนะคะ กับน้องนะคะพี่น้อง อ่าได้น้ำหนักอยู่ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะคะ อ่าราคาขายใบมะกรูดให้แม่ค้าส่งนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบห้าถึงสี่สิบค่ะพี่น้องอ่าช่วงฤดูนี้นะคะ ค่ะจ๊ะโอ๋ก็ขอโตเด็ดใบมะกรูดก่อนนะคะ อ่าเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะพี่น้องว่าจ๊ะโอ๋จะพาไปเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะอ่าจ๊ะโอ๋ก็ขอฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้จ๊ะโอ๋ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะเด้อ